งานก่อสร้างรถไฟทางคู่นะครับ ย่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เราจะเห็นว่าทางหลีกแล้วก็ทางคู่นะครับ จำนวนมากนะครับที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ อนาคต ชุมทางแห่งนี้นะครับ จะเป็นสถานีใหญ่เลยนะครับ มี การขาย ขนถ่ายสินค้านะครับ นี่นะครับรถจากบำรุงทางนะฮะจอดกันให้เต็มไปหมดนะครับ ที่ ชุมทางหนองปลาดุกแห่งนี้นะครับ แอดจะลงที่นี่นะครับ ที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ